อ๋ออีฉี อีฉี
那上面就十个了。
กูโก้ อย่าอย่าเดี๋ยวตามหาไม่เจอ
ไม่ใช่คนดีคนนี้
มีเงิน
เวลาแล้วมีเงินแล้วมีร่างกายที่โอเค
ใช่ต้องมีร่างกายแข็งแรงจะได้
来，乐山大佛北门站到了，登山看大佛这里下车。
ให้ให้ลงเหรอ
เออ
登山看大佛在这里下车。
ยอมเลย
ไอ้ล่มล่มอ่ะ ถูกฝากไปแล้ว
นี่บ่ายโมง พอดี
มันจะเยอะไป
เยอะ ถ้าปีหน้าอีมาเที่ยวนะอีอาจจะเหลือตัวแค่นี้นะ
เด็กแล้ว
อีจะเป็นเด็กนะปีหน้าเนี่ย
ยังยังมามามา
รอตรงนี้ก่อน
มามากี่วัน
สอนจีนอยู่บนหน้าผาอยู่
อืมโอ้จ่ายเคียงซี่
นี่รังนกเหรอ
นั่นมันเป็น เออใช่
นกอะไรอ่ะ นกกระจอกเทศไหม
เอาค่อยๆเดินไป
ใช่มันต้องนกใหญ่มาก
แล้วเราสาวๆเพิ่งเดินไปแม่
ดีใจไงฝากแม่ให้หมดเลย
บอกซีเอาหมวกมามันบอกเออเอามาสองใบ กูเลยเก็บขึ้นไปสองใบ
ที่มันไม่ยอมสแกนหน้าหนู ก็ดูดิหนูไม่ต้องถือเลย
ไม่ได้กินดูไม่หมดแล้วทิ้งไปเลย ไม่ร้อนมันอยู่อย่างนี้มันร้อน
โอ้โหแล้วอย่างนี้รถรถคนพิการจะขึ้นไงเนี่ยมึงดูดิ
มันก็เข็นดิ
จะบ้าเข็นยังไงเข็นยังไงล่ะมันเอียงขนาดนี้ เอาตัดสินใจให้ถูกนะ ตัดสินใจให้ถูกนะ
乐山大佛世界遗产，游览愉快。
เสร็จละเสร็จละ
อะไรนะมีอะไรอยู่ในรูพวกนี้ปะ ป๊าเขาเรียนใหญ่
爱情爱情这个地方。
มาไอเย็น
ว่าพรุ่งนี้มึงไม่ขึ้นงอใบมึงจะไปไหน
ฮะ
มึงไม่ขึ้นงอใบมึงจะไปไหน
แล้วมึงจะไปไหน
แต่หนังสือ
หนังสือเหมือนจะแกะใหม่นะแม่ หนังสือเหมือนแกะใหม่
因为他当年行为为了镇压三江，不可能修建一个乐呵呵的坐在那江边，明白了吗？来，了解完之后，我们八六六的阿哥阿姐跟着小小往上走。
ข้างล่างอะขุนซับเรียบเลย แล้วจมลงไปเนี่ยมันจมลงไปก็มีเนี่ย
อืม
ตอนนานไง จะไม่พอจับเลยนะแล้วที่เตียไม่จับอ่ะที่เตียไม่จับอ่ะ
นี่กูจะบอกว่า ทำไมเท้าไป
แย่ หัวเจี้ยวไป
ใจหายเหนื่อยเลย โอ้โห เก่งมากเลย
มาดูเรือนี่บอกว่าเรือไม่ได้เรือมันจอดดูไอ้พระใหญ่อยู่ตรงนี้ พระใหญ่อยู่ข้างล่าง
แล้วเดี๋ยวเราลงไปใช่ไหม
ก็เดิน เนี่ยเรือมันจอดดูพระใหญ่
ลงแล้วขึ้นเนื้อ
เออ
ฮะ
มาทั้งทีแล้วไง
ใช่ไง ลงแล้วขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ใช่แน่นอน มาแล้ว อันนี้เขาก็ช่วยปลุกโจ้ก็เสียหู ให้แข็งแรงเดินเข้าคล่องๆ
อย่างนี้คราวหน้าต่อด้วยซินเจียงเลย
ได้เลย
ลากขึ้นมา ไม่ไหวแล้วลากขึ้นมาหน่อย ลากขึ้นมา โอ้ยดีมากเลยโอ้ย
โอ้ยเข้าเส้นชัยจะได้พัดจากซีลิน อ้าวเฮ้ย
เร็วๆเส้นชัย
เส้นชัยอยู่ไหน
อ้าว
เส้นชัย
แม่กูมาคนแรกแต่ถึงคนสุดท้าย
ท้ากู กูเลยตกใจ
ไม่ต้องรีบ
มาคนแรกไหมเหรอ
นี่หนูถ่ายวิดีโอนะ
สู้สู้ใครมาถึงเส้นชัยจะได้รับการพัดจากซีลิน
แน่นอน
เอาเร็วอาม่าบอกอาม่าเร็วเร็ว
ไปปั้นให้มา
มามาหนูถือหมดให้
แม่ตรงนี้มีห้องน้ำนะ
สองวันแล้วเอาทูบมาแล้วก็ไปฝาก
นี่ทูบไปฝากอยู่ข้างล่างไง
เจ๊อันนั้นอะไรอันเนี้ยไม่ใช่
สวยนะ
ป่านเขาเรียกอันนี้
哎呀。
请勿拥挤，注意安全。禁止单位可开孩子，随。
他叫下去了，不叫下。
要没留时间，给他没留下。
โอ้ยก็ตั้งนิดเดียวนี่สิบเก้ากิโล
防止掉落。
เห็นไหม ไม่ใช่ดูพระนี่ไงก็ไม่ต้องลงไง
องค์พระใหญ่ๆที่ว่าเราดูไอ้
เนี่ยถ้าลงมันต้องลงตรงนู้นไง
ที่ที่ที่เราดูโทรทัศน์นั่นน่ะ
ได้ที่ว่า เขาบอกว่าอันนี้ในในครั้งหนึ่งในชีวิตยังไง
อ่ะก็เธอมาดู
ต้องขอให้เห็นสักครั้งหนึ่ง ทำใช้ใช้เรามีปัญญาไปไหมน่ะ
เห็นไหม
注游览防止掉落。
แค่แค่แค่
请时刻注意小孩安全。靠近护栏抛物，并注意管理好手机等个人物品，防止掉落。
ตอนนั้นที่เขาถ่ายนะกับน้ำหมักท่วมถึงถึงขาอะไรนี่ลงจน
เกินขา
เนี่ยเขาน่าจะขุดไว้กั้นเนี่ยไม่ให้น้ำเหลือแค่นี้เองเพราะไม่งั้นน่าจะแห้ง
ทางน้ำมันเปลี่ยนด้วย
อ๋อจะเสียข้าวเรือลูกน้องไล่นั่งเรือตีตรงแค่ขาไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นมา
อืมพูดดิ ลูกน้องนั่งเรือเท่าแก่ปีนเขา
เราต้องผ่านความยากลำบากกว่า
ปีนเขาได้ดูข้างบนนะเว้ย
หมดตัวเลยปีนเขา
你现在开始说，我一直在说建议你上。
你一边建议一边走。
No, like only like two
我可以在这边等你。
Or one.
早说啊，买张票上去。
尊敬的游客朋友，不要进入乐山大佛世界遗产区。
我一眼就到，
这个国家，当年当人建筑
你好，去买什么，美女？